'Cause the more I get to know, the more I learn to live. Wish that I can.
โอเคสวัสดีครับ ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนพาเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพา เพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปเที่ยวกันนะ วันนี้จะเป็นทริป one day trip นะครับ ก็คือ วันนี้ก็จะเป็น one day trip นะครับ ก็คือเราจะไปเที่ยวน้ำตก กันนะครับ จะเป็นที่ไหนนั้นก็ขอให้เพื่อนๆติดตามชมก็แล้วกันนะครับผม แต่จะเป็นน้ำตกใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยแหละครับ เพราะว่าจะเป็นวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ ช่วงนี้ผมรู้สึกร้อนไง ก็เลยแบบอยากไปเที่ยวน้ำตกอะไรประมาณนี้ก็เลย ไปแล้วกัน แต่วันนี้เราจะไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ เราจะมี เพื่อนร่วมเดินทางของเราอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือซ้อนผมไปได้แหละ เนาะแต่เราจะไปกันคันเดียวนะครับ แต่ไม่ได้ไปคนเดียว <laughs> ก็รู้สึกว่าจะอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ100 กว่าโลนี่แหละครับ ก็ถามว่า ไกลไหมสำหรับผมก็ไม่ไกลแล้วนะครับ100 กว่าโลเอง ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปรับเพื่อนที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาไปทำธุระที่นั่นแล้วก็เขาบอกผมว่าให้ไปรับเขาด้วยนะครับที่นั่นเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เรียกผมเข้ามาเติมน้ำมันนะครับเมื่อกี้แล้วก็ กินข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นถนนพหลโยธินนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึง น่าจะม.ธรรมศาสตร์เลยมั้ง น่าจะนะครับ ใช่วิ่งเส้นพหลโยธินไปเลยเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับผม โอเคกันนะครับตอนนี้เราก็ เดี๋ยวจะไปน้ำตกวังตะไคร้นะครับผมตอนนี้มารับเพื่อนแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงก็ รอติดตามชมแล้วกันนะครับผม ตอนนี้รถหาเสียงนะครับอยู่ด้านหน้า <laughs>
นโยบายเหล่านั้นที่พูดมาเพื่อชาวประชา คลองหลวง
เส้นนี้น่าจะไม่ใช่เส้นรังสิตนครนายกแล้วนะครับ น่าจะเป็นเส้นอะไรไม่รู้เหมือนกันหมายเลข เท่าไหร่วะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกคุณผู้ชม <laughs> แต่รู้สึกว่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะถึงจังหวัดนครนายกนะ อ๋อ เส้นนี้เดี๋ยวเราจะไปบรรจบกันที่เส้นรังสิตนครนายกไปออกข้างพิพิธภัณฑ์ ตึกลูกเต๋านั่นเองนะครับ รู้สึก ระยะทางก็ราวๆ100 กิโลนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ เป็นทริปใกล้ๆประมาณ100 โล ไปกลับก็200 โลก็ถือว่า ไม่ได้ไกลมากนะครับ สำหรับคนที่อยากเที่ยวนะ มันก็ไม่ได้ไกลมาก สำหรับคนที่แบบอยากหาวันหยุดแบบชิลๆสบายๆนะครับ พักผ่อน เล่นน้ำอะไรพวกนี้ก็นครนายกถือว่าเป็น จังหวัดหนึ่งที่ผมก็แนะนำนะครับ
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. When I see the sunrise, I know it's a brand new day. I'm giving thanks to Allah for showing me the way. And I am feeling alright, 'cause He is by my side. I know that everything will be okay. So let me hear you.
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตรงนี้อำเภอองครักษ์นะครับ โอเคนะ รถเยอะมากนะครับ ก็เหลือระยะทางอีกประมาณ 49 กิโลเมตรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ทางข้างหน้าจะเป็นยังไงรถเยอะมากเลย ตอนนี้เป็นเวลา 11:45 น.นะครับโดยประมาณเนาะ 11:50 น.นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ แวะซื้อข้าวนะครับไป ทานที่น้ำตกนะครับ ก็ตรงนี้จะมีร้านอาหารมุสลิมอยู่นะครับก็คือไอริสนั่นเองนะครับถ้าใครมาจากกรุงเทพก็จะอยู่ เลยมสวองครักษ์มานิดนึงนะครับ เลยไฟแดงมานิดนึงเนาะ เลยไฟแดงตรงที่จะเป็นโค้งอ่ะ ผมก็ไม่รู้ เขาเรียกอะไรนะครับแต่ว่า ก็เลยมสวองครักษ์มานิดนึงก็จะมีร้านไอริสอยู่ซ้ายมือเขามีป้ายบอกนะครับผมก็ถ้าใครมาก็ สามารถที่จะแวะได้นะครับ ราคาอาหารก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ ถือว่าประหยัดอยู่นะครับประหยัด โอเคเดี๋ยวเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้น้ำมันถังหนึ่งนะครับก็ เติมมาเต็มถังนะครับเมื่อเช้าก็ยังไม่หมดนะครับผม ก็ เหลืออยู่3ขีดนะครับ ถือว่าเวฟเนี่ยเป็นอะไรที่ประหยัดมากนะ ก็ไปกลับก็200โลเนี่ยผมว่าน่าจะใช้สักประมาณถังครึ่งนะครับถังครึ่งก็ประมาณกี่ลิตรได้ประมาณ 7-8 ลิตรนะครับ ประมาณนั้น น่าจะไม่เกินนั้นนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็ ถ้าขาเข้ากรุงเทพก็จะมี ทำถนนอยู่นิดนึงนะครับหน้ามสวองครักษ์นะครับนิดนึง ส่วนถ้า ออกขาออกจากกรุงเทพนะครับก็ ถนนที่ทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศน้ำตกจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามชมพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีอะไรแนะนำนะครับในส่วนของเส้นทางก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าเอ้ย พี่ครับน้องครับไปเส้นนี้ก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ความเร็วที่ใช้ในทริปนี้ก็ 80-90 นะครับมี100บ้างจังหวะแซงนะแต่ถ้าปกติเลยก็จะวิ่งแค่ 80-90 นะครับหารถดูดลมก่อน <laughs> เพราะว่า มันจะประหยัดน้ำมันนะครับถ้าวิ่งแค่ 80-90 เนี่ยแต่ถ้าวิ่ง100โอ้ยเวฟนี่ค่อนข้างที่จะ กินน้ำมันทั้งนิดนึงนะครับถ้าวิ่ง100เนาะ ก็นั่นแหละก็แนะนำให้ใช้ความเร็วตามกฎหมายนะครับประมาณ 80-90 เนี่ยก็โอเคแล้วเนาะ ถามว่าเวฟเนี่ย ไป ไหวไหมนะครับค่อนข้างที่จะไหวหมดทุกทริปเลยนะ แต่ว่าเราก็ต้องเช็คสภาพรถเราด้วยนะครับ ว่ารถเราเนี่ยพร้อมไหมที่จะออกทริปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำ <laughs> การออกทริปของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าผมเตรียมอะไรบ้างเนาะในการที่จะออกทริปครั้งหนึ่งนะครับ คือผมคิดว่าจะให้ถึงน้ำตกก่อนประมาณเที่ยง เที่ยงครึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าอีกประมาณ 40 กิโลนะครับ ถ้าถึงก็โอเคเนาะ แต่น้ำตกวังตะไคร้เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเขาจะช่วงนี้เนาะช่วงกุมภามีนาเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะงดกางเต็นท์นะครับ เท่าที่ผมไปอ่านมาในเพจเนาะแต่ว่าก็ยังเปิดให้บริการเล่นน้ำตามปกตินะครับ ก็คือไม่ได้ให้กางเต็นท์แต่ให้แค่แบบเล่นน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะได้อยู่ โดยการค่าเข้าชมอุทยานเนี่ยก็มีค่าเข้าชมด้วยนะ กี่บาทนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่อุทยานเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่น้ำตกวังตะไคร้นะครับ น้ำแห้งมากเลย รู้สึกเสียดายมากที่มาช่วงนี้ เนี่ยน้ำตกมันก็จะแห้งๆแบบนี้นะครับ เพราะตรงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะคนก็เลยเยอะนิดนึงเนาะค่าบริการเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ที่เราเข้ามา
50คนละ
คนละค่าบริการนะครับ คนละ 50 บาทนะครับถือว่าถ้าเป็นวันปกติเอ้ยถ้าเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ก็ถือว่าแพงอยู่นะ
ใช่อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือเรามากินกะทิไอติม
โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินไอติมกะทิกันนะครับอยู่นี่
Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. When I see the sunrise, I know it's a brand new day.
โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราขอละหมาดก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนเรานะครับ เราไปติดตามใน YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้ง time lapse ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่นน้ำเสร็จแล้วเนาะ เมื่อกี้บรรยากาศก็เราไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราละหมาดกัน
Most High, I'm thanking you for giving me life. Allah, I know what to do, 'cause in this life I'm here to please you. Yes, I know.
That you're the one in control and that I am responsible for every act I do in my life. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. And I know sometimes things aren't going my way, my way. But I trust Allah, He's watching every day. So I put on a big smile while I'm going through my trial. I know that everything will be okay. So let me hear you say, yeah, Allah, you're the most high. I'm thanking you for giving me life. Allah, I know what to do, 'cause in this life I'm here to please you. Yes, I know that you're the one in control.